กลับมาแล้วนะครับกับการขุด Bitcoin หรือการขุดเหรียญโดยการฝากเงินใช้เหรียญ ยู เอส ดี ซี ครับ เราจะได้รับรายได้แบบ Passive Income วันละ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการฝากเงินนะครับใน ยี่สิบห้า วัน เราจะได้รับผลตอบแทนกลับมาแบบเท่าตัวเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีตัวเครื่องคิดเลขเนี่ยคำนวณให้อย่างเช่น ฝาก ห้าสิบ เหรียญเนี่ยเราจะได้กลับมา เจ็ดสิบห้า เหรียญเราฝากไป หกสิบ เหรียญจะได้กลับมา เก้าสิบ เหรียญ เราฝากไป หนึ่งร้อย เหรียญจะได้มาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ เราฝากไป หนึ่งหมื่น เหรียญ เราจะได้กลับมา หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ จะ จะมีใครฝากไหม <laughs> แล้วก็ในส่วนของตัวแผนนะครับ การลงทุนเนี่ย เราสามารถทำการคำนวณได้เลยว่าเราต้องการฝากเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมครับ อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อการถอนนะ แล้วก็เขาเนี่ยมี เค วาย ซี ด้วยนะ คือมีการทำผ่านละ ก็สามารถตรวจสอบในการสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย เรามาดูในส่วนของธุรกิจของ Bitforge นะว่าเขาเนี่ยทำอะไร ในส่วนของ Bitforge เนี่ยเขามีการเล่านะครับ อารัมภบทว่าเฮ้ยมีการเปิดมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลายปีนะ เออ ก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการขุดนะ อ่า เขาจะมีเครื่องขุดต่างๆ มีตัว Network ที่มีการทำในส่วนของการเชื่อมต่อนะ ที่มีความเสถียรภาพนะครับ แล้วก็มีการกระจายอำนาจนะ แล้วก็ในส่วนของผู้ลงทุนเนี่ย เราก็จะได้เห็นภาพต่างๆนะครับ ว่าเป็นแบบนี้เป็นภาพในนี้นะ ไม่ใช่ว่าเป็นภาพในเอ่อที่เราเคยเห็นแบบว่าเขาจะมีกดกล้องให้ดูใช่ป่ะ แต่อันนี้มันไม่มีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบนี้เลยนะ แต่ไม่รู้ดิ มันดูค่อนข้างเก่าๆ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าต้นน้ำเนี่ย ยังไงแอดว่ามันก็ทันนะครับ เพราะว่ามันแค่ ยี่สิบห้า วันใช่ป่ะ เราก็ต้องถอนทุกวันอ่ะ เออ เราก็ลดความเสี่ยงในการถอนทุกวัน ส่วนตัวแอดเนี่ยก็จะฝากไปที่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดู เพราะว่ายังติดตัวเก่าอยู่เลยที่แบบฝากฝากไว้ เอาจริงๆนะ ลงร้อยเหรียญบ้าง มีอันนึงลง หกร้อย ใช่ป่ะ มีอีกอันนึงลงประมาณ สองร้อย แล้วก็อันนี้ก็เลย เออ ลงแค่นี้ก่อน เพราะว่ามีอีกตัวนึงก็ลงไปอีกประมาณ หกสิบ กว่าเหรียญนะ คือกระจายหลายตัวมากเลยบางทีก็กดไม่ทันนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของตัวการซ่อมเนี่ยเขาก็มีด้วยนะ มี service ที่เขาซ่อมเครื่องของเขาเองนะ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูแผนควบคุมกันนะ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของ White Paper เนี่ยที่เราสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ คือใน ยี่สิบห้า วันนะครับ เป็นแผนในการลงทุนเนี่ย เราจะได้รับรายได้มั่นคงนะ ของ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกวัน อ่า แล้วก็จะมีเรื่องของศิลปะในส่วนของ NFT Staking ในอนาคตด้วย ซึ่ง เฮ้ย มันก็ออกแนวแบบคล้ายๆพวก อ่า คุ้นๆใช่ปะ โยวะ โยโย่ อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเลยครับ เรียกว่าเหมือนเลยก็คือขุด ขุดเสร็จปุ๊บ มี NFT ต่อ คือถ้ามองจากแผนนะที่เขามีการทำเนี่ย แล้วก็ NFT จะออกมา ก็จะเป็นช่วง ช่วงไตรมาสสี่ครับ ก็น่าจะอีกนานเลยอะดูดูสิ เอ้ยเอ้ย ไม่ดิ นี่มีการปล่อยในช่วงของ ปีที่สองครับ ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าเดือนเมษา เพราะว่าโปรเจกต์มันมาประมาณสิ้นเดือนนะ คือแอดมองว่า ในส่วนของตัวเนี่ยเราสามารถเช็ค เค วาย ซี ได้ ในส่วนของตัวโปรเจกต์นี้เนี่ย เออ แอดว่านะน่าจะนานอยู่ครับ เพราะว่าหนึ่งในเรื่องของ ตัว โปรเจกต์เองเนี่ยที่เขาวางในส่วน ROI เนี่ยมันค่อนข้างนานเนาะ เพราะว่าถ้านับจริงๆอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบ วัน แล้วก็ในส่วนของการปลดล็อกเนี่ยเขาจะมีการอ่าเรียกว่าหัก สามเปอร์เซ็นต์ ในการถอนอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดเราถอนปุ๊บ มันก็มีการหักไปเรื่อยๆครับ อันนี้เหมือน K เองอะเออ เคมเองอะไรเงี้ย <laughs> โอเค เราต้องใช้ ยู เอส ดี ซี นะครับ ในการที่เราเนี่ยจะทำการฝากครับ โอเค ถ้าเรามาดูในส่วนของตัวการฝากเนี่ย มันก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ตรงนี้เลยว่าเราเนี่ยทำการฝากยังไง แล้วเราก็จะได้ตัวคนงานขุดเหมืองมานะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการฝากกันเลย รอสักครู่หนึ่งครับ ให้มันทำการ ยืนยันก่อน แล้วเดี๋ยวฝากเข้าไป แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าฝากเสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับ วันละเท่าไหร่ ก็วันละหนึ่ง หนึ่งเหรียญเนี่ย แล้วก็มาหักก็จะเหลือประมาณ มันหักไป ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ก็จะเหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้า ที่เราจะได้ในการถอน โอเคครับ ทีนี้เราฝาก staking เสร็จแล้วก็กดรีรอบหนึ่งครับ อ่า ทีนี้เรามาเช็คครับ ก็ทำการฝากเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เนี่ยเราต้องมารอการเคลมนะครับในทุกๆวัน มันก็จะตัดรอบนะครับทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในส่วนของเงินฝากเนี่ยเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้เลยนะ ก็คือตัวนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยพูมีทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะ ซึ่งเราก็สามารถมาเช็คได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยจำนวนพูเนี่ยมากขึ้นหรือลดลง การเข้าของคนเนี่ยมากหรือน้อยครับ ถ้าเราสังเกตนะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยจะฝากกันเท่าไหร่ครับ ให้เราฝากตามจำนวนเงินที่คนเนี่ยมีการฝากเข้ามาครับ อย่างเช่น ถ้าเราดูอย่างเงี้ยประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ประมาณ ร้อย เหรียญ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อย เนี่ย มันเป็นเกณฑ์ที่กำลังดีครับ ก็แปลว่าถ้าเราฝากอยู่ที่ประมาณเกณฑ์เนี้ยเนี่ยก็ทำให้ตัวพูเนี่ยสามารถจ่ายได้ครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สี่สิบสี่ เหรียญ ตอนนี้เนี่ย รายได้รวมนะครับที่ จะออกมาเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าตัวรายได้ที่เขาจะจ่ายเนี่ยมันไม่ได้จ่ายเยอะนะ มันก็จะอยู่ได้นานครับ โอเค ผลตอบแทนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรายเดือนนะ ถอนเงินทั้งหมดยังไม่มีการถอน โอเคครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็รอนะครับ วันนึงเนี่ยมันก็ตัดเข้ามาตรงนี้เลย อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ คือเราไม่ต้องมารอแบบโอ้ยมานั่งกดทุกวันอะไรเงี้ย ปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันก็ให้กดเองนะ เราก็สามารถติดตามที่ Telegram กลุ่มได้ แล้วก็สามารถดูกระเป๋าตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะทำการแปะเอาไว้ให้นะ ก็ถือว่าอันนี้เนี่ยตรงเลยนะ ตรงหรือเปล่าวะ ไม่ตรงเหรอ อ๋อ มันโดน นี่ไง มันโดนเอาออกไปด้วย แปลว่ามีคนฝากก่อนหน้านี้แล้ว อืม ฝากก่อน สอง วันก่อนเนี่ย มันเลยถอนออกไป มันก็เลยไม่ตรงนิดหน่อยครับ โอเค แต่อันนี้ยังไม่ขึ้นนะ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เป็นการขุดแบบนี้ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็คือขุดแบบจำนวนตัวเลขเนี่ย ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เห็นไหม ขึ้นมาเป็นแปดละ เพราะว่ามันก็คิดเป็นตามรอบนะครับ หรืออาจจะเป็นวินาที หรืออาจจะ เอ้ย ไม่น่าเป็นวิ น่าจะเป็นนาทีนะครับ คิดเป็นนาที หนึ่งนาทีเท่ากับเท่าไหร่ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ย แอดจะได้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่ง เหรียญนะ อืม ถ้าฝาก สองร้อย เหรียญเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด สี่ เหรียญ ถ้าฝาก หนึ่งร้อย เหรียญ ก็จะได้ สอง เหรียญนะ ก็ลองคำนวณดูว่าเราเนี่ยสามารถที่จะลงทุนแล้วก็รับความเสี่ยงในการที่เราเนี่ยจะสูญเสียได้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปยาวหรือไปสั้นนะ แต่ว่าการที่โปรเจกต์เนี่ยมันมีการวางนะครับในหลายๆรูปแบบนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้ได้ก็คือเราจะต้องทำการดูสังเกตนะครับว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า ถ้ามีโปรโมชั่นมาเมื่อไหร่ครับ หรือเราดูผู้พูก็ได้นะว่าเฮ้ยพูเนี่ยมันขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่มีการลดลงเนี่ย อย่างพูประมาณเนี้ย สามพัน เนี่ย แอดมองว่าฝากประมาณ สองร้อย เนี่ยก็ได้นะ หรือประมาณ ร้อยหนึ่งเนี่ย ก็ยังสวยอยู่นะครับ เออ หรือว่าต่ำๆก็ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยก็ได้แล้วนะ ก็ถือว่าสวยอยู่ อ่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมแยกกระเป๋าด้วยนะ เออ เราจะต้องแยกกระเป๋าเอาไว้ หลังจากที่เราฝากมาสักพักนึงแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่าตัวเงินเนี่ยขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยู เอส ดี ซี แล้วก็ในส่วนของการถอนเนี่ย เราสามารถทำการถอนได้ใน ยี่สิบห้า วัน มันก็จะนับถอยหลังจนเราสามารถถอนได้ครับ แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมในการถอนหรือฟรีเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของตัว reference เนี่ยจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว pool เนี่ยสามารถกดดูจากด้านล่างตรงนี้ได้เลย เช็คเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย pool เป็นเท่าไหร่แล้ว แล้วเราก็มาดูด้านบนเนี่ยให้มัน balance กันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมียอดฝากเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ เมื่อมียอดเข้ามาเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นทีละ ห้าสิบ ครับ เพราะว่า ห้าสิบ มันจะได้ หนึ่ง เหรียญเนี่ย มันก็จะลงตัวใช่ไหม ห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ rate แต่ถ้าเกิดมีใครบ้าอัด หนึ่งพัน ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าถ้า หนึ่งพัน ต้นน้ำเนี่ย แต่ดูจากขนาดพูลแล้วเนี่ย มันก็เสี่ยงไปอะเนาะ เพราะว่าจำนวนเงินมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหม แล้วเวลาเราฝากไปเยอะๆเนี่ย เวลามันถอนรวบ ยี่สิบห้า วันเนี่ย มันก็อาจจะไม่ถึงไง เราจะถอนไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูแอดดูจาก สอง วันนะครับ ที่มันโตเนี่ย อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ อาจจะโตไปเรื่อยๆ จนถึงหมื่นถึงแสน เราต้องมาดูหลังจากเนี้ยประมาณ ห้า วันครับ ถ้าพูโตเราก็แล้วแต่นะครับ อาจจะฝากเพิ่มหรือยังไงก็ลองคำนวณดู แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยแอดก็คิดว่าน่าจะ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อย เนี่ยไม่เกินนี้นะ ส่วนตัวก็คือ ห้าสิบ ก่อน เพราะว่า <laughs> เพิ่งลงตัวอื่นไปด้วยนะ เดี๋ยวค่อยๆเก็บทุนคืนก่อนนะครับ แล้วพอกำไรแล้วเนี่ย พอตัวใหม่ๆมาค่อยอัดทีเดียวนะครับผม